อันนี้นะคะไม่ขับถ่ายตอนเช้า จะเกิดอะไรขึ้น ในช่วงเวลาตี 5 7 โมง เป็นเวลาของลำไส้ใหญ่ ถ้ายังไม่ยอมขับถ่ายอุจจาระแล้วปล่อยเวลามาถึง7 โมง 9 โมง ซึ่งเป็นเวลาของกระเพาะอาหารแล้วไม่ยอมกินข้าวเช้าอีก อุจจาระจากลำไส้ใหญ่ที่ไม่ขับถ่ายออก จะถูกบีบตัวขึ้นมาจากลำไส้ใหญ่ผ่านลำไส้เล็ก มาที่กระเพาะอาหาร ก็จะถูกดูดซึมซ้ำอีกครั้ง ในอุจจาระเก่ามีแก๊สที่เสียแล้วเกิดจากการบูดเน่าโดยอุณหภูมิของร่างกาย ซึ่งมีความร้อน 37 องศาตลอดเวลา ไม่เหมือนกับตู้เย็นที่เก็บไว้ได้นาน เพราะฉะนั้นแก๊สพิษเหล่านี้จะถูกดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือด เลือดจึงไม่สะอาด ถ้าเลือดที่ไม่สะอาดไหลไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย ไหลผ่านสมอง หัวใจ ปอด ม้าม ตับ ผิวหนัง ก็จะทำให้รับพิษแก๊สพิษ ก่อนเที่ยงถึงบ่าย ง่วงนอน <laughs> ตัวพี่นิดเองนี่แหละเป็นนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะเลือดไม่สะอาดไปเลี้ยงหัวใจ หัวใจก็อ่อนล้าไม่สดชื่น มีกลิ่นตัว มีกลิ่นปาก ก็มาจากเลือดไม่สะอาดไปเลี้ยงปอด ปอดก็จะขับออกจากผิวหนังและลมหายใจ ตัวเองไม่ค่อยได้กลิ่น แต่คนอื่นได้กลิ่น ถ้าปล่อยไว้โดยไม่ขับถ่ายในช่วงเวลาตี 5 7 โมงนานเข้าเป็นเวลาหลายๆปี เลือดที่ไม่สะอาดไหลผ่านไปเลี้ยงสมอง และไม่กินอาหารมื้อเช้าช่วงเวลา7 โมง 9 โมง สมองก็จะไม่ได้รับสารอาหารที่เป็นประโยชน์ เมื่อแก่ตัวความจำจะเสื่อมเร็ว ปวดเข่า อายุมากขึ้นเป็นริดสีดวงทวาร วิธีแก้ พยายามขับถ่ายระหว่างตี 5 7 โมง ถ้าไม่ขับถ่ายให้กินขมิ้นชันเป็นประจำ เพื่อบริหารลำไส้ใหญ่ ควรกินข้าวเช้าทุกวันระหว่างเวลา7 โมง 9 โมง ตัวพี่นิดเองก็กินขมิ้นชัน แต่ว่าเป็นแคปซูลทุกวันเนี้ยนะ ความสำคัญของอาหารมื้อเช้า กี่นาทีแล้วเนี่ย การไม่กินอาหารเช้าเป็นเหตุพื้นฐานที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่เรามองข้ามไป คิดว่าเป็นธรรมดาที่เคยปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย อาหารมื้อเช้าเป็นอาหารมื้อสำคัญที่สุด ที่ร่างกายต้องการสารอาหารในเวลา7 โมง 9 โมง ระหว่างเวลานี้สมองและใบหน้าของคนเราต้องการเลือดออกซิเจน เป็นอาหารบำรุงส่งไปเลี้ยงสมอง ถ้าไม่กินข้าวเช้าก็จะไม่มีเลือดมารับออกซิเจนส่งขึ้นไปเลี้ยงสมอง เพราะสมองต้อง การกรดอะมิโนไปบำรุงเซลล์สมอง รวมถึงวิตามิน B1 B12 มื้อเช้าถ้าไม่กินเวลามีเวลาจริงๆ ควรกินสูตรโยเกิร์ต นมสด น้ำผึ้งมะนาว และกล้วย1ลูก สาเหตุที่เลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อย กระดูกคอข้อที่1เคลื่อนไปเบียดทับเส้นประสาท หรือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง กินอาหารที่ผัดน้ำมันบ่อย เป็นเวลานานอัดคลิป <laughs> แล้วเกิดไขมันก่อตัวเหนียวสะสมในลำไส้ ก็มีโอกาสที่เลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อย เพราะระบบดูดซึมเสีย เพราะถุงน้ำดีข้น มีพยาธิในลำไส้ พยาธิที่ผิวหนังจะกัดกินเลือดในร่างกาย การไม่กินอาหารเช้าก็เป็นสาเหตุให้เลือดไปเลี้ยงสมอง ถ้าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ หรือเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อย จะเริ่มมีอาการดังต่อไปนี้ เช่น ผมร่วง เห็นไหม หน้าแก่เร็ว คออักเสบง่าย นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่เต็มอิ่ม ฝันบ่อย ปวดไหล่ ตื่นกลางดึกบ่อย ปวดหัวข้างเดียว ปวดหัวสองข้าง ปวดหัว ปวดกระบอกตา เป็นไซนัส เหงือกบวม เจ็บคอ เจ็บลิ้น ปวดชายโครง ปวดหลัง ปวดเข่า กระดูกสะโพกจะเคลื่อนไปง่าย ปวดสะโพก ปวดข้อเท้า หลังเท้า วิตกกังวล <coughs> อาจจะมีอาการทีละอย่างหรือหลายอย่างพร้อมกัน สมองส่วนหน้า สมองส่วนกลาง สมองส่วนหลัง อยู่กับคนละส่วน แต่มีเซลล์ประสาทกลุ่มเดียวที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือดทั้ง3ส่วน เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าได้น้อย วันข้างหน้าก็จะมีหินปูนเกาะที่สมองส่วนหน้า แล้วจะมีอาการนอนไม่หลับ เป็นเหตุให้ตาเป็นต้อ จอประสาทตาเริ่มเสื่อม ปัสสาวะบ่อย เป็นฝ้าหน้าดำ เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนกลางได้น้อย จะมีอาการง่วงนอนบ่อย หรือง่วงนอนทั้งวัน ปวดเมื่อยเนื้อตัว ปวดเส้นเท้า ขี้โมโห ท้องอืด อาหารไม่ย่อย ต่อไปวันข้างหน้า ความจำจะเสื่อม เริ่มจำไม่ค่อยได้ แต่ความจำระยะยาวคือเรื่องเก่าๆ ยังจำได้ ส่วนความจำระยะสั้นคือเรื่องใหม่ๆ ในปัจจุบันจำไม่ค่อยได้ หลงๆลืมๆ พูดวนไปวนมา ความจำจะเสื่อมลงเรื่อยๆ เลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหลังได้น้อย จะมีอาการแขนขาไม่ค่อยมีแรง เดินไม่ค่อยไหว ตอนตื่นนอน บางครั้งก็จะมีอาการแขนขาตายเหมือนผีอำ ขยับตัวไม่ค่อยได้ สมองเสื่อมนะคะทุกคน จากงานวิจัยไทยพบว่าวันข้างหน้าอีกประมาณ 4-5 ปี จะมีผู้ป่วยสูงอายุเป็นโรคสมองเสื่อมถึง 9 ล้านคน เมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วก็มาหาทางบำรุงสมองดีกว่า เพื่อป้องกันไม่ให้สมองเสื่อมก่อนเหตุอันควร ซึ่งเมื่อเป็นแล้วจะเป็นภาระกับคนในครอบครัวอย่างมาก ที่จะต้องมาคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา สาเหตุเกิดจาก เลือดไม่ได้ไปเลี้ยงสมอง เพราะกินอาหารผัดน้ำมันเป็นประจำติดต่อกันหลายปี น้ำมันเกาะผนังลำไส้ทำให้ดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ไปเลี้ยงสมองไม่ได้ วิธีดูแลสมอง เช่น ขับถ่ายระหว่างตี 5ถึง7โมง กินอาหารเช้าระหว่าง7โมงถึง9โมง เพื่อให้เลือดลักสารอาหารไปเลี้ยงสมอง กินโยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาว ระหว่างบ่ายโมงถึง3โมง เพื่อเปลี่ยนระยะลำไส้เล็กให้เป็น B12 ส่งไปบำรุงสมอง ล้างระบบดูดซึมด้วยสูตรมะละกอดิบ ต้ม แล้วก็น้ำชงชา ใช้กระเจี๊ยบแดงแห้งหรือสด ต้มกับพุทราจีน ใช้ดื่มน้ำเพื่อล้างหลอดเลือดเป็นประจำ กินน้ำกระชาย แล้วกินน้ำใบบัวบกตาม จะส่งบำรุงสมองได้โดยตรง และ ผลไม้ชื่อลูกไอ้เน่า เป็นผลไม้ที่บำรุงสมองได้ดีมาก หรือขึ้นช่าย เม็ดบัว ลูกแปะก๊วย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก่อนที่จะกินอาหารอะไรเข้าไปบำรุง ให้นึกถึงว่าลำไส้เราได้ล้างบ้างหรือยัง ถ้ายังไม่เคยล้าง ควรใช้สูตรมะละกอดิบต้มน้ำ แล้วน้ำร้อนนั้นมาชงดื่มล้างลำไส้เป็นประจำ อันนี้วิธีกดนิ้วไม่พี่นิดไม่ทำนะทุกคนนะ